ศึกษา ตามความประสงค์และความตั้งใจของเรา ไม่มีงานอื่นไกล วิ่งกว่างานปฏิบัติ รักษาจิตใจของเรา ให้เกิด ความสงบ เพราะความสงบนี้แหละเป็นพื้นฐาน ที่รับรองความสุขไว้ ความสุขที่เกิดขึ้นจากพื้นฐานรับรองคือความสงบนี้เป็นความสุข ที่พระพุทธเจ้าพระองค์ค้นพบ ที่พระพุทธเจ้าทรงประกาศ ทรงสั่งสอน เผยแพร่ประพฤติปฏิบัติ สืบเนื่องกันมาตามลำดับ เราทั้งหลาย เลื่อมใสในปฏิปทา การปฏิบัติ ในทางที่สงบนี้เอง จึงได้มีศรัทธา เสียสละ สิ่งทุกอย่าง เพื่อให้ได้มาซึ่ง พื้นฐานคือความสงบ ในทางจิตใจของเรา เพราะฉะนั้นเราถือว่าความสงบนี้เป็นงานที่สำคัญ อย่างยิ่ง แต่โดยปกติแล้วจิตใจของเรานี่ จะสงบได้ยาก เพราะจะต้อง คิดอารมณ์นึกอารมณ์เที่ยวไปตามอารมณ์ เมื่อเป็นเช่นนี้จำเป็นจะต้องใช้ สติ ใช้ปัญญา เป็นเครื่อง รักษา เข้าไปช่วยเหลือ จิตใจด้วยแต่ลำพังของใจแล้วจะถูก อารมณ์ต่างๆจากภายนอก มา พาไป ดึงไป เที่ยวไป ไม่มีที่ หยุดอยู่ เพราะฉะนั้น เราทั้งหลายได้มาถึงแล้ว คำว่าความสงบนี้ ไม่มีอื่นไกลที่จะสงบ ถ้าจิตไม่สงบแล้วไปหาความสงบที่ไหนไม่มี ถ้าจิตสงบแล้วทุกอย่างก็สงบทันที เพราะฉะนั้นความสงบนี้ทันที่ลงที่จิต ความสุขก็เกิดขึ้นที่จิตเช่นเดียวกัน ไม่ได้เกิดขึ้นที่อื่นที่ไกล เมื่อเรา เข้าใจในส่วนความสุขที่เกิดขึ้น อาศัยความสงบ เกิดขึ้นที่จิตเช่นนี้แล้ว ความทุกข์ล่ะ มันจะเกิดขึ้นที่อื่นไม่ได้ ความไม่สงบจะเกิดขึ้นที่อื่นไม่ได้ต้องเกิดขึ้นที่จิต เกี่ยวเนื่องโดยจิต จิตนี้ มีอยู่ทุกๆคน เพราะฉะนั้นความสงบและไม่สงบจึงมีทุกคน จึงเป็นจำเป็นจะต้องปฏิบัติทุกคน ทุกคนต้องช่วยเราเองต้อง ปฏิบัติเราเอง เราต้องดูเข้ามาน้อมเข้ามาหาจิตใจของเราเอง ถึงแม้ว่าจิตใจจะเป็นธรรมชาติที่อยู่นิ่งได้ยากก็ตาม แต่เราก็หาอุบาย ให้มันอยู่ด้วยสติด้วยปัญญา ในทางธรรมที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า พระองค์ทรงใช้ได้ผลมาแล้ว ได้รับประโยชน์มาแล้ว สติปัญญาที่เรามาใช้ ก็คือเอาสติไปตั้งในจิต ระลึก อารมณ์อย่างใดอย่างหนึ่ง ให้เกิดความสำรวมเข้ามา เรียกว่าโอปนายโกน้อมเข้ามาหาผู้รู้ผู้คิดผู้นึก ผู้รู้ว่าสงบและไม่สงบผู้รู้ว่าสุขและทุกข์ เรากำหนดรวมเข้าไปเราก็รู้ได้ทันที เกิดความรู้ตัวขึ้นมา ว่าในปัจจุบันนี้ จิตของเราเป็นอย่างไร มีความ สุขหยาบหยาบหรือมีความสุขอย่างละเอียด มีความสงบหยาบหยาบหรือมีความสงบอย่างละเอียด เราปล่อยวางอารมณ์ ยังหยาบ ได้แล้วหรืออารมณ์ยังหยาบยังเหลืออยู่ ผลที่สุดแม้ลมหายใจของเราเราก็รู้ว่าลมหายใจของเรา ละเอียดหรือหยาบ มีความเย็นหรือความยังไม่เย็นสนิท สิ่งเหล่านี้เรารู้ได้ด้วยสติ รู้ได้ด้วยความรู้ตัวด้วยความเข้าไปตั้งกำหนดไว้ เมื่อเรารู้ตัวเช่นนี้แล้ว เราพยายาม ทำความ เข้าใจในใจเมื่อเราต้องการความสุข ตามลำดับเราก็ปล่อยวางสิ่งที่อยาก เหมือนกับเราต้องการบริโภคอาหาร หรือต้องการรับประทานข้าว เมื่อไปเห็นข้าวเปลือกหาข้าวสุกที่ไหนไม่มี หาข้าวสารที่ไหนไม่มีเราก็เข้าใจว่า ข้าวสุกมันก็อยู่มาจากข้าวเปลือกนี่แหละ แต่ข้าวสารก็มาจากข้าวเปลือกนี่แหละ เมื่อเป็นเช่นนี้เราเอาส่วนเปลือกส่วนหยาบออกเสีย มันก็กลายเป็นข้าวสาร เราเคยเห็นว่าเขาก็เอาข้าวสารนี่แหละไปเป็นข้าวสุก มีกรรมวิธีคือเอาไปหุงไปต้มให้ถูก กรรมวิธีถูกต้องที่เราเคยเห็นมา เคยรู้มาเราก็เอาข้าวสารนี่แหละ ใส่หม้อ ใส่น้ำไปต้มตั้งบนเตา มาคอยดูแล เมื่อน้ำเดือดได้ถูกความร้อนเดือดขึ้นมาแล้ว ก็ข้าวสารที่แข็งแข็งหยาบหยาบก็กลายเป็นที่ ข้าวสุกที่นิ่ม ข้าวสุกที่ควรแก่การบริโภค เราก็บริโภคไปรับความสบายตามระดับชั้นใด เมื่อเรากำหนดจิตไปแล้วยังไม่เห็นความสงบก็ตาม ยังไม่เห็นความสุขก็ตาม ให้พึงเข้าใจว่าความสุขและความสงบนั้นก็อยู่ตรงที่ไม่สงบนี่แหละ ตรงจิตที่ไม่สงบนี่แหละ เมื่อเราพยายามใช้อุบาย ให้ความสงบนี้ค่อยหมดไปค่อยจืดจางไป ให้เหลือแต่ อารมณ์อันเดียวจิตตั้งผู้รู้อันเดียว เอกังจิตตังให้มีจิตอารมณ์อันเดียว เอตังธัมมังให้มีธรรมส่วนเดียว เราระลึกส่วนใดส่วนหนึ่ง ในส่วนลมหายใจเข้าออกเราก็ตั้งระลึก ค่อยละเอียดไปตามลำดับให้สบาย สร้างความสงบสร้างความสบาย ให้ปล่อยวางภาระที่เคยก่อกวนที่เราเคยรู้ว่าเป็นกากหรือเป็นเปลือก ที่ทำให้อารมณ์หยาบ ในวัตถุในรูปในเสียงในกลิ่นในรสสิ่งเหล่านี้ล้วนแต่เป็นเปลือก ของ ข้าวสารทั้งนั้น เพราะฉะนั้นเราก็ปล่อยวางเอาเปลือกนี้ไม่เอารูปเราก็ไม่เอา เสียงเราก็ไม่เอากลิ่นเราไม่เอารสเราไม่เอา แต่เราเอาความรู้กับพุทโธ เราค่อยผ่อนให้สบายตามลำดับ เมื่อตราบใด สติของเราเข้าไประลึกความเพียรของเราพยายามเข้าไปตั้ง พยายามกำหนดรู้ไม่ให้เผลอ แล้วก็สร้างความสบายในความรู้ สร้างศรัทธาความเชื่อความเลื่อมใสในงานที่เราทำสร้างความดีใจความพอใจ เรียกว่าฉันทะความพอใจ เมื่อมีความพอใจในความสงบในการกำหนดแล้ว อิทธิบาทคือความสำเร็จก็ย่อมเกิดขึ้น ความเพียรก็ตามมา ความเอาใจใส่ไม่ให้เผลอก็ตามมา แต่ในจิตใจของเรา ทีนี้ความที่ทำให้เราชุ่มชื่นพอใจทำได้ก็คือความเบิกบานพุทโธในใจนี้เอง ที่เรา ว่าทางนี้แหละเป็นทางของพระอริยะทางที่พระพุทธเจ้า แต่พระองค์บำเพ็ญมา เราได้เจริญรอยตามพระองค์ ก็ถือว่าเราเป็นผู้มีบุญ บารมี ทำได้สั่งสมอบรมมาแล้วพอสมควร เราจึงได้มีโอกาสได้มาประพฤติปฏิบัติ มาเจริญรอยตามพระองค์แล้วเกิดความดีใจ ที่เราได้มาปฏิบัติในวันนี้ หรือในเฉพาะเดี๋ยวนี้ โอกาสที่จะดีถึงพร้อมเหมือนกับปัจจุบันนี้หายาก ที่ผ่านมาแล้วกว่าจะได้มาเตรียมแล้วเตรียมอีกต้องรวบรวมกว่าจะได้เป็นกำลังสำเร็จเป็นรูปได้มาถึงได้มาปฏิบัติอย่างนี้ไม่ใช่เป็นของที่ง่ายนัก อนาคตข้างหน้าอุปสรรคขัดขวางเหมือนที่ผ่านมาแล้วก็มีร้อยแต่ สำหรับพวกเรา แต่ ถึงอย่างไรก็ดีปัจจุบันนี้สิ่งขัดขวางเราก็ได้กำจัดแก้ไขออกแล้ว ได้มาอยู่ในสถานที่สงบสงัดที่เรียกว่าป่า ไม่ใช่ที่ธรรมดาไม่ใช่ในเมือง เป็นที่อยู่ของพระพุทธเจ้าและพระอริยเจ้า พระองค์ชอบอยู่ ป่าอยู่ภูเขาเราก็อยู่ในกลางภูเขา ในสถานที่นี้ เพราะเหตุนั้นเมื่อเราได้มาแล้วพยายาม กำหนดความสบายและความดี เป็นครบ เป็นควบคู่กับสติกับความพยายามของเรา คอยละสิ่งที่เป็นเปลือกออกคืออารมณ์หยาบหยาบ ระลึกพุทโธพุทโธรวมรู้ในจิตในใจ ให้ความรู้เนี่ยรวมกันเป็นก้อนจุดเล็กๆเหมือนกับเขารวบรวมแสงอาทิตย์ที่เป็นจุดตอมเล็กเท่าไหร่ยิ่งมีพลัง กล้าขึ้น สามารถแผดเผา สิ่งที่ขัดขวางกำจัดออกได้ทันใด จิตของเราที่รวมอยู่ ยิ่งให้เล็กเท่าไหร่ยิ่งมีพลังมาก ถ้าเราใหญ่เท่าไหร่ยิ่งมีกำลังน้อย เพราะฉะนั้นจึงเรารวบรวมความรู้ ละสิ่งที่อยากออกเหลือสิ่งที่ละเอียด สิ่งที่มีประโยชน์เหมือนกับอาหารที่เราบริโภคถึงแม้เราบริโภคมากมายจะเป็นกากเสียส่วนมาก ส่วนบำรุงชีวิตแค่นิดเดียวเท่านั้นเองที่เกิดมีเรี่ยวมีแรงไม่ใช่เป็นของมากเลย ที่บำรุงอยู่ เพราะฉะนั้นฉันใด คุณธรรม ที่ความรู้ที่เรารู้มากๆนั้นยังไม่มีประโยชน์เท่าที่ควร แต่มันก็จำเป็นจะต้องอาศัย เหมือนกัน แต่ก็จำเป็นจะต้องทิ้งเหมือนกับกากที่เราบริโภคอาหาร จำเป็นจะต้องถ่ายเทออกทิ้งไม่ใช่เป็นของเอาทั้งหมด แต่ฉันใดความรู้ความปฏิบัติของเราก็ ให้ละไปตามลำดับ ทิ้งไปตามลำดับเหลือจนเหลือแต่ผู้รู้อย่างเดียวณภายในส่วนเดียว พยายามที่กำหนดระลึกไประลึกไประลึกไป ตามลำดับตามลำดับ ปล่อยวางอารมณ์ เรียกว่านั่งให้เป็นสุข ปฏิบัติให้เป็นสุข ตั้งใจพยายามทำ ไม่เป็นสิ่งที่เหลือวิสัย เราต้องการความสุขความสบาย อย่างอื่นเราเคยทำมามากเคยคิดมามากเคยหามามาก แล้ว เราไม่มองเห็นความสุขด้วยการทำอย่างอื่นแสวงหาอย่างอื่น เราอาศัยความสุขด้วยทางกาย เมื่อเราพิจารณาหาความจริงแล้ว เรามาพบความจริงแล้ว ไม่มีความสุขแม้แต่นิดเดียวในอัตภาพนี้เลย ดูตรงไหนก็เต็มไปด้วย ของไม่มั่นคง ของไม่ ถาวรของไม่ยั่งยืน เป็นสิ่งที่ก่อกวน ชวนให้ดิ้นรนชวนให้คิดให้นึกไม่ใช่เป็นสิ่งที่ชวนให้สงบในร่างกายไม่มี เพราะฉะนั้น บัณฑิตทั้งหลาย ท่านจึง สอนให้เราไม่ให้หลง ไม่ควรหลง ไม่ควรหวัง ไม่ควรยึดมั่นถือมั่น ว่าเราได้อัตภาพร่างกายเรามีความสุข เรามีความสบาย เพราะร่างกายนี้ เปรียบเหมือนแสงเทียน ที่มีไฟติดอยู่ที่อาศัยความสว่าง เราเข้าใจว่า เห็นความสว่างที่เกิดขึ้น ถ้าเราไม่รีบทำกิจอันใดอันหนึ่ง เรานึกว่าจะมีอยู่อย่างนั้น เพราะเหตุใดเพราะ สิ่งที่เกิดก็เกิดขึ้นสิ่งที่หมดก็หมดไป ไฟก็เกิดขึ้นอยู่ ส่วนเชื้อของไฟก็หมดไปหมดไปหมดไป เมื่อเรากำจัดมืดเพราะอาศัยมีสว่างแล้วถ้าเราไม่รีบทำกิจ ที่ควรทำปล่อยเวลาให้หมดไปหมดไปหมดไป ไม่ทำอะไรมัวแต่เพลิดเพลินในแสงสว่าง ไม่ทำกิจที่ควรทำแล้วไปทำกิจที่ไม่ควรทำ พอถึงเวลานั้น เชื้อ ก็หมดไปไส้ก็หมดไป ความแสงสว่าง มันก็หมดไปด้วยไม่มีอะไรจะเก็บไว้ได้เลย ถ้างานของเราไม่ได้ทำเพราะอาศัยแสงสว่างเกิดขึ้นมัวแต่โทษเพลิน เมื่อมืดเข้ามาอีกแล้วเราก็ทำอะไรไม่ได้แล้ว ผลที่สุด เราเดินทางมืด ไม่มีทุนไม่มีสิ่งใดช่วยเหลือ จะได้รับความลำบากอย่างไรบ้างฉันใด ชีวิตของเราที่มีขึ้นมา มันก็กินเชื่อ เราหาบำรุงทุกวันทุกวัน เรามัวเมาแต่บำรุงเพื่อให้อยู่ได้แล้ว งานที่เป็นสาระมั่นคงที่เรามีชีวิตอยู่มีอะไรบ้าง แต่เพียงแต่หาเงินหาทองใครๆก็หาได้พอกินได้ มีอยู่ได้ แต่เราพิจารณาดูเรามีเงินมีทองมีบ้านมีช่อง มีที่อยู่อาศัยตลอดถึง มีเครื่องนุ่งเครื่องห่มมียาแก้ไขบำบัดโรค สิ่งเหล่านี้เราก็ทราบอยู่แล้วว่าจะช่วยได้แค่ไหน จะให้ความสุขเย็นใจเพียงแค่ไหนจะสมหวังเพียงแค่ไหน สิ่งที่สมหวังที่พอใจไม่มีในวัตถุเหล่านี้เลย เพราะเหตุใด เพราะสิ่งเหล่านี้หมดไปหมดไปถูกทำลายไปตลอดวันตลอดเวลา สิ่งเหล่านี้เราไม่ได้นิรมิตมาได้โดยง่าย จะต้อง กะกรรมลำบาก ที่ทำจิตใจวุ่นวายฟุ้งซ่านกระทบกระเทือนทั้งโลกทั้งแผ่นดินเพราะชีวิตอันนี้เอง มีเรื่องปัญหาอยู่ร้อยแต่ จับอาวุธต่อสู้กันทะเลาะกันตลอดเวลา สร้างกรรมอันทุจริตต่างๆเพราะต้องการเพื่อชีวิตอยู่รอดเพื่อความสุข นะ เพราะฉะนั้นชีวิตก็ดีความสุขก็ดีที่เกิดขึ้นอาศัยอัตภาพนี้พระพุทธเจ้าพระอริยเจ้าไม่มองเห็นความสุข แม้แต่ขณะหนึ่งหรือครู่หนึ่ง ท่านจึงว่าชาติปิทุกขาความเกิดเป็นทุกข์ ท่านพิจารณาแล้วจึงพูดไม่ใช่นอนหลับตื่นมาแล้วก็พูดว่าเกิดเป็นทุกข์ เวลาหิวท่านก็พูดอย่างนั้นเวลาไหนก็ตาม ท่านเห็นทุกข์อยู่ตลอดเวลาแม้จะกินอิ่มก็ทุกข์ได้นอนก็เป็นทุกข์ไม่ได้นอนก็เป็นทุกข์ เพราะกองทุกข์มันอยู่อันนี้ มันเป็นภาระของจิตใจทั้งนั้น เพราะฉะนั้นท่านว่าจึงให้ปล่อยภาระ จึงมาภาวนา เพื่อปล่อยวางรูปอันนี้ ชั่วครู่ชั่วคราว แล้วจะมีความสุขเกิดขึ้นในจิตใจอย่างไรบ้าง ถ้าเราไม่มีรูปมายึดรูปอันนี้ปล่อยวางลองดูก็ได้ ทำจิตใจให้สงบไม่เกี่ยวข้องกับรูปเลย เกี่ยวข้องกับจิตที่พยายามรักษาและลึกพุทโธพุทโธในใจ แต่เราปล่อยวาง มันไม่ไปไหนดอกรูปอันนี้เราสมมติขึ้นมาปล่อยวางทิ้งมันเสีย เพื่อให้เหลือแต่จิตพุทโธดวงเดียวเท่านั้น เราก็สร้างความสงบสร้างความเย็นใจสบาย ระลึกให้สบายลมหายใจเข้าก็สบายหายใจออกก็สบาย มีพุทโธที่พึ่ง สมก็ให้เห็นว่าที่พึ่งอย่างอื่นของเราไม่มี มีแต่พุทโธนี่แหละเป็นที่พึ่งของเราอย่างประเสริฐ เราก็อยากจะพบที่พึ่งอย่างประเสริฐให้สัมผัสในจิตใจของเรา อย่าได้ยินแต่ข่าวได้ยินแต่คำท่านพูด ให้จิตของเราได้ถึงพุทโธที่แท้จริง เราจะได้สิ้นสงสัย พุทโธคืออะไร คือ ความรู้นี่เอง ความรู้ล้วนๆไม่เกี่ยวปน ไปด้วยอย่างอื่น พุทโธไม่มีอะไรเป็นสองมีแต่ผู้รู้ล้วนๆเราพยายามปฏิบัติเข้าถึงพุทโธพุทโธจนเป็นพื้นฐานตั้งมั่น แน่นอนสงบวิเวกสบาย พระพุทธเจ้า พระองค์มีจิตอันสะอาดผ่องใสบริสุทธิ์พุทโธที่เรา ของเราก็ให้ได้บริสุทธิ์อย่างนั้น พุทโธไม่มีความง่วงเหงาเหานอนครอบงำไม่มีมารคือความเกียจคร้าน อยู่ในจิตใจ ไม่มีวานคือความฟุ้งซ่านความรำคาญเหลือในจิตใจ ไม่มีความสงสัยใดๆเกิดขึ้นในพุทโธ เราชำระไปตามลำดับ เหลือธรรมชาติ ปราณีตธรรมชาตินี่ละเอียดธรรมชาตินี่ ปราณีตเอตังสั้นตังเอตังปณีตัง นี่เป็นของปณีตเป็นของละเอียดเป็นของสงบ บริสุทธิ์โดยธรรมชาติ เราก็จะได้ถึงพุทโธที่แท้จริง นี่แหละเป็นที่พึ่งของเราอย่างประเสริฐถ้าเราได้พบ ได้เข้าถึงแล้วเราก็ไม่สงสัย ว่าความสุขแท้จริงคืออะไร แต่ความสุขที่แท้จริงคือเป็นสิ่งที่ไม่มีอะไรนั่นเอง แต่สิ่งที่มีอยู่แล้วก็เป็นภาระจะต้องเกี่ยวข้อง กับสิ่งที่มี เพราะฉะนั้นท่านจึงสอนว่าจาโคคือการเสียสละ ปฏินิมิตโก คือปล่อยวางอนาลายโยไม่มีอะไร นี่เป็น อริยสัจ นิโรธสัจ คือความดับทุกข์ ตัณหคโย ความสิ้นความอยาก เพราะเมื่อเราปล่อยวางสิ่งเหล่านี้แล้ว ความโลภเพื่ออะไรความโกรธ ความหลงในสิ่งเหล่านี้ มันก็ถูกทำลายไปเอง เพราะฉะนั้นเมื่อไฟโลภราคะโทสะโมหะดับแล้ว แต่ความร้อนก็เกิดขึ้นไม่ได้ ความเย็นสนิทก็มีขึ้นในจิตใจของเรา เป็นความเย็นที่แท้จริง โดยอาศัยเหตุที่เรามากำหนดรู้ มารักษามาปฏิบัติ ธรรมทั้งหลายเกิดจากเหตุ ที่เราเห็น สิ่งที่อยากที่นำให้ทุกข์เกิดทุกข์เกิดโทษ คืออาศัย รูปเสียงกลิ่นรส ที่เราทั้งหลายเข้าใจว่าเรา มีความสุข เรามีความสบาย ถ้าเราดูสิ่งเหล่านี้แล้วไม่มีความสุขความสบาย แม้แต่นิดเดียว ดู รูปที่มีอยู่ในอัตภาพร่างกาย ดูเส้นผมจะสุขได้อย่างไร มันก็เป็นเส้นผมดูผมดูเล็บ ดูฟันดูหนังดูเนื้อ ดูอวัยวะต่างๆที่มีอยู่ในเราทุกๆคน เราดูแต่ละอย่างแต่ละอย่าง ไปแล้ว เป็นธรรมคือ อนิจจัง อนิจจตาทั้งนั้น เป็นธรรมคือทุกขังทุกเปล่าไม่มีประโยชน์ ที่กระทบกระเทือนจิตใจมัวหมองเปล่า เป็นความจริง เมื่อเราเห็นความจริงข้อนี้แล้วความอยาก ความโลภที่เกิดขึ้น เพื่อสิ่งเหล่านี้แล้วมันก็ไม่มีความหมาย ถูกความจริงต่อไปนี้ถูกทำลายลบล้างความเห็น ที่เคยเห็นมาแต่ก่อน มาเปลี่ยนแปลง จิตใจเปลี่ยนเห็นความสงบ เห็นการละการปล่อยวาง ประเสริฐ ยิ่งกว่าที่เราเก็บเอามาสะสมมาหวงไว้ มารวบรวมไว้ เราเห็นเป็นภาระเสียอีกแต่ก่อนเราคิดเห็นว่าถ้าได้มากๆก็ดี มีมากๆก็ดีพากันหาก็จะได้ความสุข เพื่อใจเพียงพอ เราหาไปแล้วได้มาแล้วไม่ใช่ไม่เคยได้ แต่มันก็รั่วไหลไปหมด <coughs> ความสุขก็ถูกทำลายไปด้วย มันซ้ำๆซักๆได้มาแล้วก็หมดไปได้มาแล้วก็หมดไปมันก็เบื่อหน่ายเท่านั้น ถ้าเรารู้ความจริงนะ จิตใจก็เห็นความเหนื่อยเปล่าไม่มีประโยชน์ไม่เป็นสาระ เราก็เห็นชัดตามธรรมคำสอนพระพุทธเจ้า จิตใจก็ยิ่งเชื่อมั่นในคำสอนของพระองค์ พระองค์พูดไม่มีผิด แม้แต่พระองค์ไม่พูดเราก็เห็นด้วย แต่ความจริงมันเป็นอย่างนั้นแต่ก่อนพระองค์พูดเอง แล้วพระองค์ไม่พูดพระองค์ดับขันธ์ปรินิพพานแล้วความจริงคนนี้ก็ยังมีอยู่ ยังปรากฏอยู่ในใจของเรา เมื่อจิตใจของเรา เห็นชัดอย่างนี้แล้ว จิตใจก็ปล่อยวางก็สงบเย็นสบาย เราสามารถที่จะออกปากลึกนึก ในจิตใจของเราว่าคนอื่นเขาวุ่นวายเราไม่วุ่นวายสบายเนาะ คนอื่นเขาดิ้นรนเราไม่ดิ้นรนสบาย แต่คนอื่นเขายึดถือเราปล่อยวางสบาย เนี่ยยังสามารถที่รู้ความสบายในใจของเรา ความเย็นของเรา ความเคารพในคุณพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ ก็ยิ่งมีขึ้นในจิตใจมากขึ้นความอ่อนน้อม เมื่อจิตน้อมไปในทางคุณพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ด้วยความเลื่อมใส แล้ว เราใครจะดึงมา ยกย่องสิ่งอื่นเป็นความสุขเหนือการปฏิบัติอบรมจิตใจนี่จิตใจไม่ยอมรับไม่เชื่อเลย เพราะเหตุใด เพราะปัญญาที่เราได้ พิจารณาสอดส่อง ตรวจตรองดูแล้ว เห็นชัดในจิตในใจว่าเป็นอย่างอื่นไปไม่ได้นอกจากทุกข์ เพราะฉะนั้นพระพุทธเจ้าจึงอุทานย่อๆไม่มีอะไรคำว่าความเกิดเกิดไม่มีอะไรเกิดนอกจากทุกข์มันเกิดเท่านั้น คำว่าดับก็ไม่มีอะไรดับนอกจากทุกข์มันดับ นี่โดยคำที่ย่อๆคำว่าดับท่านว่าไม่มีอะไรดับนอกจากทุกข์ดับ ถ้าหากสิ่งอื่นมันดับหมดแล้วโลกก็ไม่มีเหลือพระพุทธเจ้าพระองค์ปฏิบัติที่เรียกว่าดับ พระองค์ได้นิโรธและพระอริยเจ้าทั้งหลายได้นิโรธมันดับหมดแล้วกิเลสก็คงจะไม่มีมาก่อกวนพวกเรา ความโลภโกรธหลงคงจะดับถูกแผดเผาไปหมดทำไมจึงมีอยู่ในโลกมากวนเราอีก เพราะฉะนั้นคำว่าดับไม่ใช่ว่าดับโลกดับดวงอาทิตย์ดวงจันทร์ดับความโลภความโกรธความหลงที่มีอยู่ ในโลกหมดไม่ใช่